<coughs> ปิดเทอมนี้หลายๆคนก็คงจะหาอะไรทำกันใช่ไหมเพราะรู้สึกเบื่อจากการกักตัวจากการระวังตัวอยู่ในบ้านแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหมครับก็คงจะหากิจกรรมอะไรหรือว่างานอดิเรกที่อยากทำกันใช่ไหม หลายๆคนก็คงจะทำสิ่งนี้เหมือนกับผมนั่นก็คือ การนอนดูอนิเมะ อ่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนก็ทำเหมือนกันใช่ไหมก็นอนดู Netflix หรือนอนดู ในช่องทางอื่นๆทั้งหนัง แล้วก็การ์ตูนละครอนิเมะ และนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมดูเหมือนกัน ก็คือเรื่อง My Hero Academia ก็เป็นเรื่องที่ผมเพิ่งจะดูจบมาหมาดๆเลยแล้วผมก็ได้แง่คิดในเรื่องนี้มาอย่างหนึ่ง อันผมต้องอธิบายก่อนว่า เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่มีสองฝ่ายก็คือฝ่ายฮีโร่และก็ฝ่ายวายร้ายซึ่งฝ่ายฮีโร่เนี่ยก็จะมี One for All ซึ่งเป็นคนที่ คอยปกป้อง อ่าหลายๆผู้คนหลายๆชีวิต ส่วนฝ่ายวายร้ายเนี่ยก็จะเป็น All for One ก็คือเป็นคนที่มีพลังของทุกๆคนรวมในตัวคนเดียว เพื่อถล่มโลกเอออย่างนี้ก็ได้ ซึ่ง ตัวละครที่ผมจะนำมาเล่าในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าชิงาราคิโทมุระ เป็นตัวละครที่ เป็น ผู้สืบทอดของ All for One ซึ่งก็เป็นวายร้ายนี่แหละ แล้วตัวละครนี้เนี่ยมันโดดเด่นยังไงอ่ะผมจะย้อนกลับไปตอนที่ตัวละครนี้ยังเป็นเด็กอยู่ เพราะว่ามันมีวีรกรรมของ อ่าชิงาราคิโทมุระอยู่เนี่ย เอาล่ะเรามาเริ่มเล่าเลยดีกว่า ย้อนกลับไปเมื่อเกือบสิบปีก่อน มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่ ดูจะอบอุ่น แต่ว่ามีกฎเหล็กอยู่ข้อหนึ่งที่พ่อหรือหัวหน้าครอบครัวได้ตั้งเอาไว้ก็คือห้ามพูดเกี่ยวกับฮีโร่ เด็ดขาด เพราะอะไรนะหรอ ด้วยความที่แม่ของเขา ซึ่งเคยเป็นฮีโร่มาก่อนแล้วก็เป็นผู้สืบทอด One for All รุ่นก่อน เขาเนี่ย ได้จากกับครอบครัวนี้ไป ด้วยความที่เป็นฮีโร่แล้วก็ต้องไปต่อกรกับเหล่าวายร้ายซึ่งทำให้ อ่าก็ได้จบชีวิตลง ก็เลยทำให้พ่อหรือว่าหัวหน้าครอบครัวของครอบครัวนี้เนี่ย ฝังใจว่าไม่อยากให้คนมาเป็นฮีโร่เพราะว่าก็ต้องจากจากครอบครัวของเขาไป ดังนั้น ครอบครัวของเขาเนี่ยก็เลยได้ ตั้งกฎเหล็กที่ห้ามพูดถึงฮีโร่นี้ขึ้นมา และในครอบครัวนี้ก็ประกอบไปด้วยพ่อแม่พี่สาว แล้วก็ชิงาราคิโทมุระซึ่งเป็นน้องชาย คุณตาแล้วก็คุณยายซึ่งคุณย่าก็คือคุณพ่อ ก็คือคุณแม่ของคุณพ่อก็ได้จากจากครอบครัวนี้ไปเหมือนที่ผมเล่าไปนะแล้วก็ ชิงาราคิ โทมูระเนี่ยด้วยความที่เป็นเด็กแล้วก็ได้ซึมซับข่าวสารที่เกี่ยวกับฮีโร่มาเนี่ยแล้วก็รู้สึกที่อยากจะเป็นฮีโร่ก็เลยได้ตั้งเป้าหมายว่าอยากจะเป็นฮีโร่แต่ด้วยความที่ครอบครัวนี้เนี่ยไม่ให้พูดเกี่ยวกับฮีโร่ใช่ไหมก็เลยไม่มีใครผลักดันให้ ชิงาราคิ โทมูระเนี่ยได้เป็นฮีโร่ แต่ว่าก็ยังมีพี่สาวแสนดีอยู่ที่อยากจะผลักดันให้น้องชายได้กลายมาเป็นฮีโร่ โดยการที่หยิบรูปภาพของคุณย่าซึ่งเคยเป็นฮีโร่มาก่อนไปให้กับน้องชายได้ดู และในวันนั้นเองก็ได้เกิดเรื่องเศร้าขึ้น เมื่อคุณพ่อจับได้ว่าพี่สาวได้นำรูปของคุณแม่ไปให้ลูกชายของตัวเองได้ดูก็รู้สึกโกรธมากด้วยความที่มีกฎเหล็กข้อนี้อยู่แล้วใช่ไหม ก็ทำให้ เกิดเรื่องเศร้าขึ้น พ่อรู้สึกโกรธลูกชายมากก็เลยตบหน้าไปทีหนึ่งทำให้ชิงาราคิ โทมูระรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก และได้ไปนั่งร้องไห้ทันใดนั้นเอง อัตลักษณ์ก็ได้โผล่ขึ้นมาซึ่งอัตลักษณ์นั้นจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก การทำลายล้าง อัตลักษณ์นี้เป็นอัตลักษณ์ที่เมื่อสัมผัสกับอะไรก็ตามที่มีชีวิต ก็จะสูญสลายกลายเป็นฝุ่น ไม่สิ นอกจากสิ่งมีชีวิตแล้วสิ่งไม่มีชีวิตก็จะสูญสลายกลายเป็นฝุ่นด้วยเช่นกัน และด้วยการที่ ชิราคิโทมุระเนี่ยได้กอดลูกหมาไว้ในอ้อมกอดของเขาก็ทำให้ลูกหมาตัวนั้น สูญสลายกลายเป็นฝุ่น หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องเศร้ากับครอบครัวนี้ จน ทำให้ครอบครัวนี้จบลงไปในที่สุดนะครับ เอาล่ะหลายๆคนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้เนี่ยก็คงจะรู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะ ด้วยความที่ พ่อมีเรื่องฝังใจเกี่ยวกับคุณแม่ก็ทำให้ตั้งกฎเหล็กนี้ขึ้นมาซึ่งมันก็สร้างผลกระทบต่อครอบครัวของเขาเองไม่ใช่แค่ตัวของเขาเองด้วยสร้างไปถึงลูกชายของเขาซึ่งทำให้ลูกชายเนี่ยรู้สึกเกลียดพ่อไปในตัวเลยนะครับ ดังนั้น การที่เรารู้แล้วว่าครอบครัวเราเนี่ยมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ควรที่จะปรับความเข้าใจกันไม่ใช่ ไป ใช้อารมณ์เป็นตัวตัดสินในหลายๆเรื่องนะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ แล้วถ้าผมเผลอไป ทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้ได้ทาง Netflix แล้วก็ Bilibili ได้เลยนะครับสวัสดีครับ